โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะเออก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ map Roblox นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำ up อี เอ็กซ์ พี Gift of Sight นะครับผม เออลิ้นพันนิดนึงอะตอนแรกอะผมทำผิดไว้อะแล้วผมก็จะมาทำใหม่เลยนะครับผม อ่า อันนี้ผมเผลอเพิ่มมาหนึ่งหลอดนะครับ <laughs> โอเคมา อย่างแรกนะครับ ผมเนี่ยจะไปเกิดที่นะครับผม ผมได้เซตไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแหละ เออ มันทำให้คลิปง่ายขึ้นนะครับ ผมจะเซตไว้ที่อันนี้นะครับผมที่เมืองข้างล่างนะครับ jungle แล้วก็ผมจะเอา glider นะครับ อืม แค่นี้แหละ อ่ะ ไปแล้วเราก็ไปฟาร์มกันเลยเดี๋ยวาวิธีการฟาร์ม Gift of Sight นะครับ คุณจะต้องมี requirement ตามนี้ครับผม แต่ว่าเราต้องเป็น Swordsman อันแรกก่อนนะครับ ถึงจะมาเป็น Seeker ได้นะครับ อ่า แนะนำว่าคนที่อยากจะให้ไวๆเนี่ย มาฟาร์ม jungle จะง่ายกว่า แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดยังใครที่ยังไม่เคยฟาร์มเนี่ย ไปหาฟาร์มบิวโหดๆมาก่อนครับ ถึกๆมาก่อน แล้วลองมา parry ดูนะครับ มาฝึก parry พวกมอนในนี้ดูนะครับแต่จริงๆอ่ะ มอนในเนี้ย parry ง่ายมากครับ ฆ่าโคตรง่ายครับ เพราะว่าไอเนี้ยตีแรงครับ แต่ว่า parry ง่าย อ่า งงไหมเออมันตีแรงก็จริง แต่ว่า parry ง่ายครับ อันนี้ผมเอาเตรียมของเซตมาฟาร์มเลยนะครับ กันตายนะผมแล้วเตรียมไปเจ็ดพันนะผมเอ้ยแปดพันนะ จริงๆอ่ะผมใช้แค่ห้าขวดก็น่าจะได้นะ แต่ว่าซื้อไปสักหกขวดได้นะครับผม อ่าแล้วเราไป forest เลยนะครับ แล้วก็ตรงไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ตรงไปข้างหน้าตามทางเลยนะผม นี่สลิงโหนมาก็ได้นะครับ ตามทางไปเลยหรือ ถ้าใครไม่รู้นะครับผมกดที่เอ่ออันนี้นะครับ แล้วก็รีออนนะครับผม เราจะต้องเรียนสองคลาส basic ก่อนนะครับ ก็คือ Swordsman กับ Rogue นะครับผม ต้องเรียนสองคลาสนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเรียน White Knight นะครับผม เรียน White Knight เสร็จแล้วก็มา Seeker เลยนะครับ Seeker จะเป็นอันสุดท้ายนะครับผม ไม่รู้ทำไม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทำเป็น Seeker นะ ผมก็ไม่ได้ไปอ่านมานะ ทำตามหลังมาอีกทีนึงนะครับ เออ นี่เสียไปเลย อ่า เรียบร้อยครับ คุยเสร็จแล้วเราก็ไป Desert ครับ เราจะได้มาหนึ่งชีวิตแล้ว เพราะว่าจะไม่มีใครมาทำอะไรเราก่อนนะ ในชีวิตนี้ ไปเรียน White Knight เลย อ่าปึ๊บโอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ไป beach เลยนะครับผม ก็วิธีไปก็ไปหาเองนะครับผม ผมก็ว้าไปอย่างนี้แหละ เพื่อเป็นความรวดเร็วกับตัวผมเองนะครับ อ่า แล้วก็เหินไปเลยครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นทั้ง White Knight และ Rogue เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ครับเราก็ไป Seeker เลยนะครับ ก็คือไป Forest นั่นเอง เฮ้ย อันนั้นเดี๋ยวต้องไปกดร้านสักหน่อยครับ ร้านมันมานะครับ มันช่วยเพิ่ม ไออันนี้ได้ เขาเรียกอะไร เหมือน เหมือนที่อัพ เอาไว้อัพแบบ ผมพูดไม่ถูกว่ะ เอาไว้อัพพวก glider อะไรนั้นได้มั้ง มันเรียก มันเรียกอะไรวะ ผมก็ลืมชื่อแล้ว memory หรืออะไรไม่รู้นะ บ้านมันนั้นนะ เป็นรถอะ อ่า อันนี้เราก็ปีนประมาณนี้ แล้วก็ glider ไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มี glider ก็เข้าไปในข้างในนี้นะ แล้วก็พยายาม parkour ขึ้นมานะเนี่ย มันมีที่ parkour ขึ้นมาอยู่ ก็ขึ้นไปนะครับ โอเค เนี่ยครับ ซื้ออันนี้มานะครับผม หกถึงเจ็ด ขวดนะครับ หกถึงเจ็ด นะครับผม ประมาณ โดยประมาณนะ ถ้าผมซื้อมาสักหกนะครับผม อืม ห้า แล้วก็หก อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราจะตรงดิ่งไปข้างหน้านู้นเลยนะครับ เพื่อไปเรียน Seeker ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ ปึ๊บนะครับ นี่ครับที่เรียน Seeker อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ แล้วก็ไปอันนี้สักหน่อยนู่นครับข้างหน้ามี Seeker อยู่เห็นไหม อ่า แล้วก็ไปเลยครับ เหินไปเลย นี่ครับ ถึงเรียบร้อยครับผม มีอะไรไหมเนี่ย ขอดูทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คุยนะครับผม คุยกับตัว Seeker ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เนี่ยผมให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ได้แล้วนะผม แล้วเราก็กินนะครับ แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับ เราจะต้อง hop server ก่อนนะครับ อ่า มาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเช็คก็คือตอนนี้เราเป็น White Knight กับ Seeker แล้วนะครับผม อ่ะ ต้องได้แบบนี้นะครับผม ก็คือ White Knight กับ Seeker แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กินครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ Seeker เราได้หายไปแล้ว เห็นไหม อ่ะ เราจะกลายเป็น Rogue นะครับผม แล้วเราก็ต้องกดคุยใหม่นะครับ นี่ครับ วิธีดูก็คือจนกว่าน้ำจะหมดหรือควันตรงตัวเราจะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนขวดสุดท้ายกันนะครับ นี่ไงครับ นี่ได้แล้วนะครับผม ควันมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้นี้เลย อันนั้นคือได้แล้วนะครับผม แต่จริงๆคือ หกถึงเจ็ด เนาะ จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หก อ่า แสดงว่าถูกต้องแล้ว อ่า เห็นไหม ก็คือผมเหลือขวดนึงนั่นแหละ อืม อ่า หมดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปฝากตังค์กันนะครับ อ่าวิธีการไว้ไม่ง่ายครับไอไอบ้านเมื่อกี้ช่างมันนะครับบาร์มันแล้ว <laughs> เฮ้ย T T O N อ่านี่ไวแค่นี้เลยครับ แล้วก็กด Quick Join เลย ปึ๊บ นี่ครับ tier หนึ่งครับผม อ่า ปึ้ม เรียบร้อยขั้นสองได้แล้วครับผม ก็ไปไวป์กันนะครับทุกคน เรียบร้อย เสร็จแล้ว ได้มาแล้ว tier สามนี่ กด L นะครับ นี่ จะเห็นเป็นฮาคินะครับผม เออ tier สองคือเห็นหายตัวได้แต่ tier สามนี่ ฮาคิสังเกตเลยครับ wallhack ครับ อี เอส พี โอ้โห ชิลแล้วครับ มีใครซุ่มอยู่ก็หนีได้นะ เออ ไปครับ ไปทำ tier สุดท้ายกันดีกว่าทุกคน let's go เสร็จแล้ว tier สี
เออผมได้ลายชาติอันหนึ่ง
่ ไม่
ของเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอู้
ไป กำลังไป เฮ้ยเฮียติดกระดิ่ง
อยู่คนละเซิร์ฟปะเนี่ย
ฝรั่งใจดีให้มั้ง
เฮ้ยมันแก๊งเหรอ
หืม
<laughs> เดี๋ยวมันจะเดินไปเก็บของเอาแม่งไงวะ
อ้าวอ้าวอ้าวมาดิ อันนี้คุณเหรอ
เป็นไง
อุ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยมันจะตาย มันจะตาย เออ
โอ้ยแต่
อะไร เราจะไปดูเขาเรียกว่าอะไรวะ
แล้วเข้าหัวมันนะ
เออ ค่าหัว ช่างละ
เมื่อกี้ใครจะให้ผมเมื่อกี้ใครจะให้ผมจีบนะ
ไม่ทันแล้วผมได้สีสีสวยๆแล้ว อ้าว ออกเกม คลิปมาที่นี่นะครับผม <laughs> ขี้เกียจสอนนะครับผม น่าจะมีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ ก็ how to go beach อะไรงี้นะ เออ อ่า มาได้แล้วนะครับผม ทีนี้ครับ เราก็จะไปเรียน super class นะครับผม ไปที่ desert ครับ ขอไปทำวิ่งก่อนนะครับทุกคน อ่า ทำวิ่ง ทำวิ่งกัน นี่วิ่ง ไปเลย ไปเลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ได้วิ่งมา เรียบร้อยครับ มาตรงนี้แล้วนะครับผม แล้วก็คุยนะครับ กับโนแมนนะครับผม นี่ได้แล้วครับ Assassin นะครับ ครับ ตอนนี้เป็น Assassin เรียบร้อยนะครับผม อ่า อันนี้ไม่งงเนาะ ก็คือตรงข้ามมาปุ๊บ คุณจะเห็นจุดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเลยนะ อ่า อ่ะ เสียงผมเบานะครับ มา นี่นะครับ ระวังร่วงนะครับตรงนี้ ก็ทรายดูดปะอันนี้ อ่า ไม่ดูด ไม่ดูด มาครับ ขึ้นไปอีกนะครับผม ทางข้างบนนี้เลย อึ๊บ อึ๊บ โอเค นี่ มา นี่ครับ นี่สลามตัวบักใหญ่เลยครับ ตีเลย เอ้ย โอ้โห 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 ยี่ก็หาจากกล่องได้แหละ ไม่ต้องตีหรอก แต่อันนี้เหมือนว่าจะหาง่ายสุดนะ แถมแม่งตีอย่างเบาอะ อ่ะ เบาไม่เบาก็ดูอะ โอ้ย อื้อหือ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหม ได้มาแล้วหนึ่งนะครับ หามาให้ครบห้าอันนะครับผม แล้วก็เอาทั้งห้าอันนี้มานะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็กระดกขึ้นไปนะครับ อ่า ไปครับ อะไรวะเนี่ย อ่า มาครับ อย่าลืมนะเงื่อนไขเราเนี่ยจะต้องมีการเก็บคนด้วยนะครับ เดี๋ยวลงมาใหม่นะครับ มันต้องขึ้นไปอีกสักนิดนึงครับ ขึ้นไปครับ ปึ๊บ อ่า นี่มันจะอยู่ตรงขอบๆนี้นะครับผม แล้วก็หันหน้ามาอย่างงี้ครับ โอ้ มาพอดีครับผมอันนี้ แต่เราไม่เอานะครับ มีเยอะแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็กดไปนะครับ ตรงไปข้างหน้า จริงๆเราเลาะขอบไปแป๊บเดียวได้เลยเนี่ย ได้ไปถึงได้แบบอันนั้นน่ะ นี่ดูดูดู พอเรามีไซส์นะครับ มันก็จะดีตรงที่ว่าหมอกครับ มองง่ายมากนะครับผม นี่ ก็จะดูอย่างง่ายเลย ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่า ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไซส์มันดีขนาดนี้เลยอ่ะ อ่า ตรงไปอีกครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็หักซ้ายหน่อยครับ เจอสะพานอันนี้แล้วอ่ะ หักซ้ายมานิดนึงครับผม เราจะเจอตรงนี้ ข้างหน้านี้จะเป็นปราสาทเนาะ ที่เอาไว้ให้คนดีเข้า นี่ข้างหน้าซ้ายนี้นะครับ มี อ่า ตรงไปครับ บางคนไปอาจจะมองไม่เห็นนะผม แต่ก็ผมคิดว่าเซนส์พวกคุณอะ เซนส์เกมทุกคนอะมีอยู่แหละ เออ โคตรมาง่ายเลยอะ เพื่อไม่ให้คลิปมันช้านะผม เฮ้ย โอเค มาครับผมไป นี่เลยนะครับ มาคุยนะครับผมกับตัวนี้ครับ นี่ I'm ready ครับ เอาล่ะ เออ เราต้องคุย โอเคครับ ก็อันนี้ครับ คำตอบนะครับผม แต่ละคำถามครับ มันจะมีอยู่สามคำตอบที่จะตอบถูกนะครับ ก็คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ อ่ะ ซึ่งนะครับ รู้ว่ามีไหมนะครับ ของผมจะมีตรงนี้นะครับผม อ่า the box อันนี้อ่ะ ผมต้องตอบอันนี้ครับผม อ่า คำถามอีกนะครับ อ่าฮะ was นะครับผม เราก็ต้องตอบว่า อ่า โอเคครับ ตอบอันนี้ครับผม ส่วนอันนี้ครับ ก็ต้องตอบ someone นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ แล้วไงต่อ อู้ ได้มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะคุยอันนี้นะครับ เราจะต้องไปที่ปราสาทก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ครับ ไป เราก็กลับทางนี้นะครับผม ไปทางนี้เลยนะครับ ไปครับ เราไปอีกทางนี้ง่ายๆนะครับผม โอเค ขึ้นไปอีกครับ ไปเลยครับ อันนี้เราจะไปฝั่งข้างหน้านี้นะผม glider หรือปีนไปนะครับผม เพราะว่าเราตอนนี้เราเป็น ฝั่งชั่วนะครับ เออ โอเคครับ นะครับ ขึ้นดีๆนะผม อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เข้าแบบไหนได้บ้างนะผม ซึ่งผมแนะนำว่าใช้ Ultra Card อันนี้ถ้าอันนี้ดีกว่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ นี่นะเข้าไปนะครับ อืม โอเค ทีนี้เราก็เก็บมานะครับผม แล้วก็เก็บอันนี้มาด้วยนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ไปที่เดิม กด ได้มาแล้วนี่เห็นไหม แล้วก็จะได้เป็น dagger อันนี้มา นี่ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เออ อันนี้ก็สมุดอะไรเอ่ย บลาบลาบลานะครับ อ่ะ ก็คุยเสร็จนะครับผม มันก็จะพาเราวาร์ปออกมานะ เพื่อไปฆ่า คนที่มีคิงนำหน้านะครับผม หรือคือหัวแคน ทั้งหลายนะ อืม ก็เดี๋ยวเราไป ฆ่าเลยนะครับผม Let's go ครับ โอเคครับ ก็ไปฆ่า Night King มาแล้วนะครับผม โดยการเอาอีกรหัสมาฆ่านะครับผม อ่า เอ้ย ไม่ใช่ Night King เนี่ย ฆ่า ตัวนำหน้าที่ชื่อ King นะครับ King หรือ Queen ก็ได้นะ ที่มันเป็นหัวแก๊งนะครับผม เออ อ่ะ ไปครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับผม เอาละ คุยเลยครับ ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับผม นี่ King Knight นะครับผม นี่ โอ้โห Dark Shard